สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาจะมายำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋นะเจ้า วัตถุดิบก็จะมีหน่อไม้ น้ำปู๋ พริกจินดา กระเทียม ใบขิง แล้วก็ใบก้อมก่อนะเจ้า ใบก้อมก่อก็คือใบแมงลัก แต่กลิ่นมันบ่เหมือนใบแมงลักเนาะ อันดับแรกเฮาก็จะมาทำหน่อไม้กั๋นเลยเจ้า หน่อไม้นี่เฮาก็จะมาหีกเนาะ คนเมืองเขาฮ้องว่าหีก หีก หีก หื้อเป๋นเส้นเจ้า เป๋นเส้นแล้วก็มาสับหัวมันเจ้า สับ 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 หื้อเป๋นเส้นเลยเนาะ แล้วก็เฮาก็จะเอามือมาฉีกเป๋นเส้นเป๋นเส้นแหมกำเนาะเจ้าเนาะ มาคั่วพริกกั๋นต่อเลยเจ้า เฮาจะคั่วพริกเนาะ เฮาบ่ได้ใจ๊เต๋าถ่านเนาะเจ้า วันนี้เฮาก็จะมาคั่วกับกระทะง่ายๆ เลยเจ้า เอากระเทียมลงไปคั่วตวยเลย ง่ายมากๆ เจ้าทุกคน พริกของเฮาก็ได้ตี้แล้ว เฮาก็จะไปต๋ำน้ำพริกกั๋นเลยเจ้า ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปเลยเจ้า ใส่ผงวิเศษเนาะ ใผชอบนักชอบน้อยใส่ต๋ามใจ๋ชอบเลยเจ้า เฮาก็จะมาโขลกหื้อมันละเอียดเลยเจ้า โขลกหื้อละเอียดละเอียดเลยนะเจ้า ได้ตี้แล้วเฮาก็มาใส่น้ำปู๋ของเฮาเจ้า พระเอกของเฮาเลยเน่อ ใส่น้ำป๋าฮ้าของไม้เนาะ น้ำป๋าฮ้าปรุงสุกเจ้า จะใส่กะปิก็ได้นะเจ้า แต่วันนี้เฮาบ่ได้ก่อไฟเนาะ เฮาก็ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกแทนเจ้า คนหื้อเข้ากั๋นหน้อยนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไอ้หน่อไม้ของเฮาลงไปโขลกตวยเลยเจ้า โขลก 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 หื้อเข้าพริกเข้าเกี๋ยเลยนะเจ้า มันก็จะเป๋นสีดำเนาะ หื้อมันเข้ากั๋น มันจะเหมาะขนาดเจ้าทุกคน ได้ตี้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะใส่ใบขิงกับใบก้อมก่อเนาะ ใบขิงซอยและใบก้อมก่อซอยเจ้าทุกคน คนหื้อเข้ากั๋นเลยเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว กะยำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋เจ้าทุกคน น่ากิ๋นขนาด แก้มด้วยไข่ทอด ไข่เจียวนะเจ้า ไข่เจียวหอมๆ ค่ะ เดี๋ยวจะมาโชว์ลีลายกกระทะนะเจ้า เฮาจะใจ๊ อันนี้เป๋นไข่ไก่ของไข่ไก่เมืองๆ นะเจ้า บ่ได้ใจ๊ไข่ไก่ซีพีเนาะ ไข่แดงก็จะเป๋นสีเหลืองๆ เข้มๆ เจ้า กลิ่นหอมมากๆ เลยทุกคน เอาแล้ว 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 จะโชว์ลีลาแล้วเน่อ พลิกก่อน <laughs> บ่ต้าเตื้อเนาะ กลิ่นหอมขนาดเลยทุกคน เอาละ หนึ่งรอบผ่านไปเจ้า รอบตี้สองจะมาก่อนะ เอาละ นี่ทุกคน ได้อยู่ ไข่เจียวหอมๆ ของเฮาเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน มีแหมอีกหนึ่งเมนูก็คือป๋าส้มทอดของเฮาเจ้า กลิ่นหอมมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋ของเฮา แล้วก็ไข่เจียว แล้วก็ป๋าส้มทอดกับพริกทอดเนาะเจ้าเนาะ นี่เลย กับผักสดๆ ของเฮาเจ้าทุกคน เจอกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า